ตอนที่9นายอยากจะทำอะไรอีก ปล่อยมือนายเดี๋ยวนี้นะ ไม่ปล่อย ตัวนายหอมจังเลย ทำเอาฉันอดใจไม่ไหว อยากกัดเข้าสักคำเลยนะอัมโม นาย ใช่ใช่ใช่ แบบนี้ถึงจะดูเหมือน เหือนกระหายหน่อย perfect ไปเลย ค้างท่านี้เอาไว้ perfect ช่างกล้องนี่ได้ประโยชน์เกินไปหรือเปล่านะ แม่เจ้าเว้ย ทำไมเมื่อกี้ฉันถึงได้เห็นว่าไปโม่กับอาจารย์มิโอจะเข้ากันได้ขนาดนี้เลยนะ เหมือนพ่อบ้านกับนายน้อยในสมัยกลางมากเลยนะเนี่ย จริงแล้วจริงแล้ว สู้คิดเหมือนความปรารถนาอย่างหน้าเนื้อใจเสือของนายน้อยสุดๆ ความรักแห่งยุทธอะไรแบบนี้น่ะ กลุ่มคนนี้ตาบอดกันไปหมดแล้วเหรอ ไปมู่ที่เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ แบบนี้จะไปคู่ควรกับมิโอะได้ยังไง แฮม จินหลี ไม่งั้นนายไปพักผ่อนในห้องรับรองก่อนไหม อีกสักพักค่อยเรียกนายมาถ่ายนะ ผู้กำกับ คุณก็จะให้ไปมู่มาแทนที่ผมไปแบบนี้เลยเหรอครับ จินหลี นายเป็นคนฉลาดนะ นายก็น่าจะรู้ว่าการถ่ายทำในครั้งนี้ พวกเราตั้งมิโอะเป็นตัวหลัก ความเห็นของเขาสำคัญที่สุดสำหรับการร่วมงานของเรา นี่ก็ยังมีโอกาสอยู่อีกเยอะใช่ไหมล่ะ เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ ผมทราบแล้ว งั้นผมไปพักก่อนก็ได้ครับ ที่ไปมู่แต่ไหนแต่ไรฉันไม่เคยเสียเปรียบขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่านายยังจะกล้ายั่วยวนมิโอะอย่างนี้จริงๆเหรอ ดูแล้วฉันคงต้องสั่งสอนนายสักหน่อย นายไม่รู้ความเก่งกาจของฉันซะแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วลำบากอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วนะครับ ดูดีมากเลย ราวกับสวรรค์บรรจงสร้างขึ้นมา ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ผมไปเปลี่ยนชุดที่ห้องพักรับรองแล้วนะครับ โอเค โอเค ไปมู่รีบไปเถอะ เฮ้อ ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้ง ทำฉันใจห่อเหี่ยวจริงๆนะอามู่ นายหุบปากซะ บอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันแบบนี้ ไม่ให้เรียกฉันแบบนี้ โถ่ย นี่ไปโม่เขินแล้วเหรอเนี่ย แอปโกรธแล้วไม่เป็นแบบนี้ฉันก็จิ้นไว้น่ารักจังเลย เธออย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เธอแอบถ่ายรูปของเขาทั้งสองคนไปหลายรูปแล้วอ่ะ <laughs> แอบไปจิ้นกันเองนะ ตกลงว่าคนกลุ่มนี้กำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันแน่เนี่ย ก็ถ่ายแค่ไม่กี่รูปไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าคนพวกนี้ผิดปกติไปหมดล่ะ เข้าใจยากจัง ฉันรีบเปลี่ยนชุดก่อน เลิกกองแล้วค่อยว่ากันดีกว่า จะได้ไม่ต้องเห็นมิโอะเจ้าหมอนั่นแล้วรำคาญใจอีก เฮ้ นักแสดงตัวเล็กๆหมายเลข3ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ ทำฉันรอนานจริงๆเลยนะเนี่ย หมอนี่นี่เอง รอฉัน นายคิดจะทำอะไร ทำอะไร แน่นอนว่าต้องสั่งสอนกฎในวงการบันเทิงให้นายดีๆสักหน่อยนะสิ ตอนที่10อ๋อ งั้นเหรอ ไม่รู้ว่าคุณจะสอนกฎอะไรให้ผมล่ะ รุ่นพี่ ไปโม่ ฉันจะบอกนายให้นะ พลังมวลชนในวงการบันเทิงคือราชา นายต้องรู้ตำแหน่งของตัวเอง การถ่ายคู่กับพี่มิโอะเป็นสิ่งที่นักแสดงตัวเล็กๆหมายเลข3อย่างนายคู่ควรด้วยเหรอ เชื่อหรือไม่ว่าฉันจะแพร่ข่าวออกไป พอถึงตอนนั้น น้ำลายทีละหยดทีละหยดของแฟนคลับฉันก็จะทับนายจนตายได้ จะคู่ควรหรือไม่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่รุ่นพี่จะตัดสินได้ ผู้กำกับเป็นคนตัดสินนะ ถ้าคุณไม่พอใจก็ไปบอกกับผู้กำกับสิ นายยังจะกล้าเถียงอีกเหรอ นายมันเป็นแค่อะไรกัน รุ่นพี่สอนนาย นายก็สมควรน้อมรับบทเรียนที่ติดค้างอยู่ไง เฮ้อ เหมือนเป็นแมลงอะไรตัวเล็กๆ มาทำให้ฉันรำคาญจริงๆ แต่คนธรรมดาธรรมดาตัวเล็กๆ อย่างนายคนหนึ่ง ก็กล้ามาทำตัวโอหังต่อหน้าฉันงั้นเหรอ นายยังกล้าต่อต้านอีก รุ่นพี่ต่อยนาย นายก็ควรรับไว้อย่างเชื่อฟังสิ เชื่อหรือไม่ว่า หลัง จากวันหลังฉันจะทำให้นายไม่ได้เงินเลยแม้แต่แดงเดียว อ๋อ ที่แท้รุ่นพี่ก็เก่งกาจขนาดนี้เลยเหรอ อะไรนะ พูดจนทำให้ฉันรู้สึกกลัวจริงๆแล้วนั้นเนี่ย อะ เสียงอะไรนะ ดังขนาดนี้ จินหลี นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ยังมัวอ้ำอึ้งกันอยู่ทำไม ยังไม่ได้ประคองเขาขึ้นมาอีก ชิ มีคนมาแล้วสินะ ผู้กำกับ คุณมาพอดีเลย ไปมู่ เจ้าหมอนี่กล้าลงไม้ลงมือกับผม เขาต้อง พวกคุณต้องทำให้เขา เห็น พวกคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะ อะไรนะ ไปมู่ นักแสดงตัวเล็กๆ หมายเลข3 ตัวกระเปียก ไม่เอาไหน แต่อารมณ์ก็ไม่เบาเลยนี่ ผมพูดกับเขาไปแค่2ประโยค ก็ไม่รู้ว่าไปยุ่งโมโหเขาตอนไหน เขาก็ลงไม้ลงมือเลย ผู้กำกับ คุณก็จะเชิญ ไอ้บ้านี่มาแทนที่ตำแหน่งผมเหรอครับ จริงหรือ นายใจเย็นก่อน เรื่องนี้ผม ต้องหาคำ มาอธิบายกับคุณได้แน่ ไปมู่ ตกลงว่านี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นายผลักจิงหลีไปจริงๆเหรอ ผู้กำกับ นี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ ไปมู่ของเราเป็นเด็กดีมาก ต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่นอน ผมทำเอง ทำไมเหรอ ตอนที่11ท่านดูสิ ไปมู่ยังบอกเลยว่าไม่ใช่เขา หา นี่ไปมู่ คุณรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกไป ฮะ ผู้กำกับคุณได้ยินแล้ว ไปมู่ยอมรับแล้ว ว่าเป็นเขาเอง แล้วไง นายพูดไร้สาระไปตั้งเยอะ ต้องการอะไร ฉันต้องการอะไรงั้นเหรอ ฉันจะบอกให้นะไปมู่ ถ้ารู้จักสำนึก พอก็คุกเข่าก้มหัวขอโทษฉันซะ ไม่อย่างนั้นต่อไปอย่าหวังว่าจะได้ทำงานในวงการบันเทิงอีก คุกเข่าขอโทษนาย นายคู่ควรด้วยเหรอ ไม่กลัวฟ้าผ่า ดานาว่าเป็นลูกอกตัญญูหรือไง ไปมู่นายไอ้เร็วยังกล้าอวดดีอีก ผู้กำกับคุณก็เห็นแล้ว ไปมู่เป็นคนไร้ศีลธรรม ทำร้ายผมแล้วยังไม่ขอโทษ เรื่องนี้ผมไม่มีทางปล่อยไปแน่ พวกคุณคิดเอาละกันว่าจะทำยังไง ถ้าไม่ยกเลิกการร่วมมือกับเขา หากทั้งกองถ่าย เกิดอะไรขึ้น ไม่ดี ก็อย่าหาว่าผมใจดำละกัน นี่มัน เบื้องหลังจริงหรือมีคนมีอำนาจ คอยหนุนหลังอยู่ มีปัญหาด้วยไม่ได้ แต่เบื้องหลังของไปมู่ เห็นได้ชัดว่ามีอาจารย์มิโอคอยหนุนหลังอยู่ จะมีปัญหากับทั้งคู่ไม่ได้เลย ทำยังไงดีล่ะ เฮ้อ คึกคักอะไรอย่างนี้ มิโอ มีเรื่องอะไรกันเหรอ พี่มิโอรุ่นพี่ เมื่อกี้พี่ไม่อยู่ เลยไม่รู้ เมื่อกี้ผมแค่ทักทายไปมู่ไป ไม่รู้ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ เลยถูกเขาทำร้าย ตอนนี้ผมยังเจ็บไปทั้งตัวอยู่เลยครับ ถูกทำร้าย ใช่ครับ รุ่นพี่มิโอ พี่ดูแขนผมสิ ทำไมนายถึงลงมือได้ล่ะ เจ็บมือหรือเปล่า เจ็บมือกับผีนะสิ นายทำตัวให้มันปกติหน่อย งั้นก็น่าเสียดายแย่เลย ได้ยินมาว่าถ้าจูบแล้วจะทำให้หายเจ็บนะ ยังอยากจะลองดูสักหน่อยไหม ลอง ไอ้หมอนี่ อยากตายสินะ ตอนที่12 รุ่นพี่มิโอ พี่ ทำไมพี่ถึงเข้าข้างไปมู่แบบนี้ล่ะครับ มิโอกับไปมู่มีความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่นะ ไปมู่ทำร้ายฉัน แต่เขากลับถามไปมู่ว่าเจ็บหรือ มือหรือเปล่า หรือที่ฉันทำที่ฉันถูกทำร้าย เทียบกับที่ไปมู่ต้องเจ็บมือไม่ได้เลยงั้นหรอ เขาทำร้ายผมนะ ทำร้ายนาย ถือเป็นเกียรติของนายไม่ใช่เหรอ ว่าไงนะ ในใจของมิโอะฉันเป็นคนสุดจะทนขนาดนี้เลยเหรอ อ่าฮ่าฮ่าเอาละเอาละจริงๆก็เป็นเรื่องเล็กนิดเดียว ผมว่าแล้ว แล้วกันไปเถอะนะครับ จากที่ดูมิโอะเป็นห่วงเป็นใยไปมู่เมื่อกี้นี้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนสนิทสนมกว่าที่ฉันคิดไว้มากเลยสินะ เทียบกับมิโอะแล้ว เบื้องหลังจิงหลิงก็ดูเล็กไปเลย ฉันจะต้องไม่ทำให้มิโอะโกรธ ผู้กำกับเมื่อกี้คุณไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ คุณสัญญากับผมว่าจะไล่ไปมู่ออก ให้เขาคุกเข่าขอโทษผม เพราะฉะนั้นเป็นแค่แมลงตัวเล็กๆ ยังจะดึงดันบินให้สูง ทั้งที่ตัวเองอ่อนแอ บิดนิดเดียวก็ตายแล้ว ยังจะทำอะไรโจ่งแจ้งเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน จนส่งกลิ่นเหม็นเหลือทนออกมา และรุ่นพี่มิโอะพูดอะไรนะครับ ช่างเป็นความรู้สึกที่น่ากลัว เหมือนวินาทีต่อไปฉันกำลังจะถูกฆ่าตาย มิโอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกนะอามู เรื่องนี้ผมจัดการเองได้ โอเค เจ้าหมอนี่รู้สึกเหมือนว่าเป็นตัวอันตรายอยู่ตลอดเลย เฮ้อ เขาเข้าสู่วงการบันเทิงที่ซึ่งมีมนุษย์อยู่ทุกหนทุกแห่ง ราวกับเสือในฝูงแกะเลยจริงๆ ฉันไม่มีทางขอโทษหรอก นายไปซะเถอะ นายไปมู่ อย่าคิดว่านายมีมิโอะคอยปกป้องแล้วจะทำอะไรเก่งได้ นายใช้อะไรมองว่าฉันต้องการให้เขาปกป้อง ไม่ไปใช่ไหม งั้นนายก็ นายคิดจะทำอะไร จะกลัวอะไร ฉันจะบอกว่านาย ถ้านายไม่ไปอีก งั้นเรามาคุยกันต่อดีไหมรุ่นพี่ ใครอยากจะคุยกับนายกัน ไปมู่ นายอย่าเพิ่งดีใจไป ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไม่มีทางปล่อยนายไปแน่ ฮึ หลบไป จิ้งหลิงไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เหมือนว่าเรื่องจะง่ายไม่ง่าย เรื่องจะไม่จบง่ายๆแบบนี้นะสิ ได้ยินว่าแฟนคลับของจิ้งหลิงเป็นพวกหัวรุนแรง ถ้ารู้เรื่องเข้าเกรงว่าคงจะเป็นเรื่องแน่ เฮ้อ ช่างเถอะ ไม่ใช่เรื่องของพวกเราสักหน่อย เสพข่าวคู่จิ้นมีความสุขสุด แล้ว ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของมิโอะกับไบมู่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เรื่องนี้ฉันไม่มีทางจบง่ายๆแน่ไบมู่ แกกล้าทำร้ายฉัน งั้นแกก็เตรียมตัวเป็น กระแสได้เลย